อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ ชีวิตของเราวันนี้เนี่ยเราต้องบอกว่าคนที่สำคัญกับตนเองเนี่ยเราก็ต้องมอบหมายและก็ต้องเตือนตัวเองดีที่สุดนะครับวันนี้เราอาจจะบอกว่าเส้นผมบางภูเขา หรือสิ่งที่อยู่ที่ใกล้ตัวเราสุดเนี่ยนะขนตาเราก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ ก็เช่นเดียวกันวันนี้ถ้าหากว่าเราจะอยู่บนโลกนี้อย่างปลอดภัยแล้วก็เพื่อที่จะจากโลกนี้ไปสู่อาลัมบัรซักชีวิตหลังจากความตายแล้วก็ชีวิตในโลก อาคิเราะห์นะครับหรือวันกิยามะห์เราจะปลอดภัยเราหนีไม่พ้นกับคำว่าเราต้องมีการตรวจสอบตัวเองมุฮาซะบะห์ การตรวจสอบตัวของเราเองนั้นเราอาจจะบอกว่าถ้านำชีวิตวิถีชีวิตของเรามานั่งเรียงหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยและอะไรล่ะสำคัญที่สุดท่านพี่น้องครับผมเสนออย่างนี้ครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราเริ่มจากกุรุกลที่เป็นองค์ประกอบหลักของศาสนาก่อนก็คือเรื่องของกะลิมะฮ์ชะฮาดะห์อันนั้นคือเรื่องแรกสำหรับคนที่เป็นมุสลิมแล้วเราก็ไม่คุยแล้วสำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นมุสลิมอันนั้นก็ไปเรียนรู้เพราะยังไม่ได้ศรัทธาแต่หลังจากศรัทธาแล้วหลังจากเป็นมุสลิมแล้วสิ่งแรกที่เราจะต้องมีการมุฮาซะบะห์ตรวจสอบนั้นก็คือเรื่องของการละหมาด วันนี้ถามว่าท่านพี่น้องครับ ในสังคมปัจจุบันเราอาจจะได้ยินคำว่าพี่น้องของเรานั้นละหมาดครบไหม วันนี้พี่น้องมุสลิมของเราละหมาดครบ ทุกวันวันละห้าเวลาหรือยังเราก็อาจจะตอบว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือสิ่งที่บอกว่ามุฮาซะบะห์การตรวจสอบทำไมเราต้องตรวจสอบเพราะว่าไซยิดนาอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวเตือนได้สอนบอกกับพวกเราว่าฮาซิบูอัมฟุสกุมกอบลันตุฮาซะบู พวกท่านทั้งหลายจงตรวจสอบตัวของพวกท่านก่อนที่จะถูกตรวจสอบนะครับวันนี้จึงนำเสนอที่บอกว่าเราลองตรวจสอบตัวเราเองก่อนว่าเราละหมาดครบไหม ยังเป็นคนที่เรียกว่าหนึ่งปีละหมาดสองครั้งไหม ยังมีอยู่นะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับที่บอกว่าคนบางคนหนึ่งปีเขาเข้ามัสยิดสองครั้งจริงๆนะครับหรือบางคนก็คือในชีวิตของเขาหนึ่งปีเข้ามัสยิดเพียงห้าสิบสองครั้งก็คือสัปดาห์ละหนึ่งครั้งแต่บางคนก็อาจจะมีว่าในหนึ่งวันฉันก็ยังละหมาดสองเวลาก็คือมักริบกับอิชาอย่างเงี้ยครับที่บอกว่าเราลองมาไล่เรียงเรื่องสำคัญก่อนก็คือเรื่องของละหมาดนะครับและเดี๋ยวเราจะมีตอนต่อๆไปว่าแล้ววิธีแก้วิธีที่จะสำนึกผิดเราจะทำยังไง เรื่องที่สองที่เราจะตรวจสอบก็คือเรื่องของการถือศีลอด สำหรับคนจนทุกคนคนรวยทุกคนหนีไม่พ้นสองเรื่องก่อนก็คือการละหมาดและการถือศีลอด รอมฎอนที่กำลังจะมาถึงหรือท่านผู้ฟังกำลังเปิดฟังอยู่กำลังถือศีลอดอยู่เนี่ยชีวิตของเราตั้งแต่เราอาเกนบาเล็กอายุสิบห้าเรามีเลือดประจำเดือนเรามีน้ำอสุจิเราถือศีลอดขาดไหมครับในหนึ่งเดือนถ้าหากว่าขาดนั่นคือการตรวจสอบแล้วเมื่อขาดแล้วเราจะชดใช้ยังไงเราจะเสียค่าปรับยังไงเราจะต้องถือศีลอดย้อนไหมหรือพ่อแม่เราเคยบอกเขาเคยถือศีลอดแล้วขาดเราจะต้องทดแทนเขาไหมนะครับนี่คือเรื่องสองเรื่องคนจนคนรวยทุกคนละหมาดก็ถือศีลอดมีหมดแต่ซะกาตเป็นของคนรวย ฮัจญ์เป็นคนของของคนมีตังค์ดังนั้นซะกาตถ้ามีซะกาตออกยังไงออกถูกไหมออกครบไหมเรามานั่งไล่เรียงแล้วก็ตรวจสอบกันใหม่นะครับส่วนเรื่องฮัจญ์ฮัจญ์เป็นกระแสแฟชั่นไหมฮัจญ์เป็นอะไรที่บอกขายที่ได้แล้วไปกับเขาแบบเขาไหมเราก็ต้องตรวจสอบเหมือนกันนะครับวันนี้ตอนนี้นะครับฝากไว้ก็คือว่าสี่เรื่องในประเด็นคำว่ามุฮาซะบะห์การตรวจสอบก็คือละหมาดครบไหม ถ้าละหมาดครบแล้วถูกสมบูรณ์ไหมถือศีลอดตั้งแต่อาเกนบาเล็กถือศีลอดครบไหมแล้วก็เรื่องซะกาตวันนี้ยังเป็นซะกาตหมุนเวียนไหมครับ ฉันออกให้คุณผมออกให้คุณคุณออกให้ผมอะไรประมาณเนี้ยที่เขาเรียกว่าซะกาตหมุนเวียนแล้วก็เรื่องของฮัจญ์อย่าเป็นฮัจญ์กระแสนิยมอย่าเป็นฮัจญ์ที่บอกเป็นแฟชั่นนิยมที่เขาไปฉันก็ไปเขามีตังค์ฉันก็มีตังค์นะครับตรวจสอบสี่เรื่องนี้ก่อนและอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขกันทีละประเด็นว่าแล้วที่เราบกพร่องไปเราจะทำยังไงนะครับก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์ทรงประทานฮิดายะห์และตอฟิกให้กับทุกคนครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์